หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการที่จะสลัดพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่แรก โดยวันนี้ครับคุณช่อพรรณิการ์เนี่ยไปออกรายการที่ไทยรัฐทีวีครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทางคุณภาคภูมิบอกว่า ตอนที่จับกันแปดพรรคเนี่ยเรามีการเคยพูดคุยกันว่าในแปดพรรคเนี่ยหากต้องการเติมเสียงให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงเนี่ยจะเพิ่มจากฟากฝั่งของสสหรือสวซึ่งในแปดพรรคเนี่ยก็มีการพูดคุยกันโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกออกมาเลยครับว่าหากเพิ่มภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ย เสียงก็จะพอดีเกินไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาเสียงสวเป็นการปิดสวิตช์สวได้เลยทันทีแต่คนที่บอกว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทยกลับกลายเป็นพรรคเพื่อไทยครับนั่นแปลว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมีแผนตั้งแต่ต้นว่าไม่อยากจะร่วมงานจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจเป็นแผนที่คิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว